คันตันเด็กHAZON Speed Up S502 พร้อมจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถเช็คราคาและรายละเอียดสินค้าได้ทาง Facebook เพจ HAZON เทคเกิลอุปกรณ์ตกปลาหรือโทร 0898230601
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนกบHAZONเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่บ่อของ ชื่อบ่ออะไรนะครับ
กำนันสุทน
บ่อกำนันสุทนนะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่นเป็นงานสปิ๋วนะครับผมเนี่ยนะครับผมเป็นเรามาใช้คันของ HAZON Speed Up นะครับผมเป็นคันตันนะครับก็ความยาวของตัวนี้จะอยู่ที่5ฟุตนะครับ2ท่อนนะครับผมตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด5สีนะครับผมเริ่มจากสีเขียวนะครับผมสีเขียวตัวนี้นะฮะ แล้วก็สีเหลือง หรือว่าสีเขียวตองนะครับแล้วแต่คนจะเรียก แล้วก็ สีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้า สีส้มนะครับ แล้วก็ สีแดงนะครับผมทั้งหมดของเราก็จะมีเข้ามาทั้งหมดเป็น5สีนะครับก็ ใช้ได้ทั้งตกหน้าดินแล้วก็สปิ๋วนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมา เล่นเป็นงานสปิ๋วนะครับผม ไปเดี๋ยวประกอบอุปกรณ์นะครับเรามาเล่นกันมาดูว่ามันจะสนุกมากน้อยแค่ไหนครับ ลุ้นไปด้วยกันครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำมันเดินนะครับน้ำในบ่อมันเดิน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร รหัสก็ไม่ได้เปิดนะครับ ก็ไม่ได้เปิดกลางอ่างน้ำแต่ว่าน้ำมันเดิน ปลามันตอดค่อนข้างที่จะเบานะครับ โอ้ปลาตะเพียน ตะเพียนไซส์สวยเลยเอาไหมครับโจ
เอาครับ
ครับเดี๋ยวตัวนี้เราเก็บไว้นะครับ เนี่ยก็ คัน HAZON Speed Up นะครับผม ตกสปิวก็ได้นะครับ ตกสปิวมันๆเลยนะครับผมคันสั้นๆนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ก็ดูที่ปลาของเรานะครับ เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนนะ เนี่ยเป็นปลาตะเพียนไซส์สวยเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้เราเก็บก่อนนะครับ ครับแต้มแรกของเรามานะครับเป็นปลาตะเพียนไซส์สวยนะครับ หาตัวต่อไปนะครับผม ตัวแรกเราขึ้นมาแล้วเป็นปลาตะเพียนไซส์สวยเลยนะครับ นะครับปลามันกำลังตอด เรื่อยๆเดี๋ยวเราหาจังหวะวัดนะครับ โดนนะครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ย ปุ้มปุ้ยนะครับตัวนี้ ครับตัวนี้เป็นปลาในนะครับผม ปลาในเราไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยกลับคืนไปนะครับ ตัวนี้เราปล่อยนะครับ ค่อยๆนะปลาแข็งแรงมากครับ อ้าวไปแล้วครับผมไปเดี๋ยวเราตามหาตัวต่อไป จีบเหยื่อนะครับ ตอดนะครับ โดนแล้วครับ ปลาอะไรครับเพื่อนๆ โอ้ตัวนี้ปลานิลครับโอ้หลุด <laughs> หลุดนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาตัวใหม่
คันตันเด็ก HAZON Speed Up S502 พร้อมจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถเช็คราคาและรายละเอียดสินค้าได้ทาง Facebook เพจ HAZON เทคเอุปกรณ์ตกปลาหรือโทร 0898230601
ตัวนี้ไซส์ใช้ได้เลยนะครับผม ดิ้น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 แรง พอ
ไซส์สวยเนาะ
นี่นะครับเพื่อนๆ ปลานิลจากคันHAZONนะครับผม คันตันที่ผมเอามาเล่นสปิวนะครับผม ก็สนุกดีครับผมไปเดี๋ยวตัวนี้เราก็ปล่อย ยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะครับ ไป เดี๋ยวเราหาตัวใหม่ต่อไป
คุณนะ
เอานี้นะครับปลานิลตัวสวยๆ ปลดเบ็ดก่อนนะ นี่นะครับตัวนี้ก็ อีกตัวหนึ่งที่เป็นผลงานของคันHAZONนะครับผม ตัวก็ประมาณสัก8 ขีด 7 ขีดนะครับผม ตัวอ้วนตับเลยนะครับผมตอนนี้เราก็ปล่อยนะครับยังไม่เป็นตัวที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวเราหาตัวใหม่ครับ อันนี้ก็ไซส์สวยนะครับผม แล้วก็ปล่อยดีกว่านะครับ นี่นะครับ ครับผมอันนี้ก็ขายอยู่ที่คันละ99บาทนะครับผม HAZON Speed Up เอามาเล่นสปิวใช้ดีเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวตัวนี้เราก็ปล่อยหาตัวใหม่นะครับ
คันตันเด็กHAZON Speed Up S502 พร้อมจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถเช็คราคาและรายละเอียดสินค้าได้ทาง Facebook เพจ HAZON Tackle อุปกรณ์ตกปลาหรือโทร 0898230601
นี่นะครับผมคัน HAZON Speed Up นะครับผม เป็นคัน5ฟุต2นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเราก็ขอ ปิดคลิปตัวนี้ไปเลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้เวลาเรามีน้อยเราต้องไปทำธุระนะครับผมเดี๋ยวขอปลดปลาตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะโอเคปลดเอง อ่ะโอเคปล่อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวก็ ขอฝากคันของเราไว้หน่อยนะครับผมคันของเราก็มีทั้งหมด5สีนะครับที่ตามที่บอกไว้นะครับผม นี่นะครับ เราจะมีสีเขียวตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสีแดงครับผม สีส้มนะครับผม แล้วก็สีเหลืองสีเหลืองนี่เป็นตัวเขียวตองนะครับผม แล้วก็มีสีน้ำเงินนะครับทั้งหมดนะครับก็จะมีอยู่5สีนะครับเป็นคันตันของเรานะฮะ นี่นะครับผมคัน HAZON Speed Up นะครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
คันตันเด็ก HAZON Speed Up S502 พร้อมจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถเช็คราคาและรายละเอียดสินค้าได้ทาง Facebook เพจ HAZON Tackle อุปกรณ์ตกปลาหรือโทร 0898230601